เมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ที่สวนสมเด็จสราญราษฎร์มณีรมย์แขวงบางกะปิ เขตห้วยขวาง ผู้สื่อข่าวรายงานบรรยากาศกิจกรรมบสย.รักพี่วิน ที่ทางบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.ร่วมมือกับธนาคารพันธมิตร ปล่อยกู้สินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ ที่มีบสย.ค้ำประกันให้ 100% โดยมีบรรดาวินจักรยานยนต์จากทั่วกรุงเทพมหานคร ให้ความสนใจมายื่นเรื่องกู้เกินความคาดหมาย จนสถานที่จัดงานแน่นขนัด บางคนมาเฝ้ารอตั้งแต่เช้ามืด สำหรับโครงการนี้คณะรัฐมนตรีได้ช่วยเหลือให้กับวินจักรยานยนต์ที่ขึ้นทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบกทั่วประเทศกว่า 200,000 คัน โดยจะได้รับสินเชื่อ 100,000 บาทให้ซื้อจักรยานยนต์ และวงเงินเพิ่มเติมอีก 50,000 บาท เพื่อใช้จ่ายที่จำเป็น รวมถึงนำไปแก้หนี้นอกระบบ โดยคิดดอกเบี้ย 16-20% ถูกกว่าดอกเบี้ยทั่วไป ระยะเวลาผ่อน 4 ปี ทั้งนี้วินจักรยานยนต์ตามต่างจังหวัดติดต่อได้ที่สำนักงานเขตบสย. 11 แห่งทั่วประเทศ รวมถึงสาขาธนาคารที่เข้าร่วม
นะคะแล้วก็ผู้โชคดีที่ได้รับสินเชื่อจำนวนมากขอบคุณธนาคารออมสินนะคะที่ผู้บริหารของบสย.ยังอยู่บนเวทีนะคะ